ก็ข้าเทิน นิมนต์ โอ้ ของดังดีกว่าเลย ขอซะหนึ่งละ ขอ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุดสุสังลัพเตปัญญัง ฟังด้วยดีย่อมเกิดปัญญาติ ณวโรกาสบัดนี้ อาตมาภาพผู้ได้รับแล้ว ซึ่งหน้าที่ของตน ดังจะได้จับสำเนาเข้าสำนวนทวนปุพพประโยคของตน สืบต่อไปจับเนื้อในใจความตอนนี้เลยว่า สามาตาปนะ เจริญพรก่อนที่เว้าเข้านาทียายจันที ไขวจีกับบุตรรักบอนขยายนิท่านเบา ว่าตักดาแพ่งสีเอ้ย เดี๋ยวนี้มารดาเฒ่าชราการไก่มองอวย โรคโรคข้าเจ็บป่วยไข้มันหากมาบีบคั้นทุกวันมือได้ทุกทนตัวละลูกหลา พวกเจ้าอยู่พร้อมเพียงเฮียงหน้ากันจังสีกะดี แม่กะที่ว่าให้ฟังว่า เดี๋ยวนี้แม่กะเฒ่าแก่ชราแล้วจักว่าโรคหยังต่อโรคหยัง มาลุ่มมาเล่าอรดลูกหลาปวดแข้งปวดขาปวดน้ำหน้าน้ำตาไปเบิดพุ่นละในรอยสักตาเอ้ยแพ่งตีลูกหลา แพ่งตีเจ้ากะผ้า กันนั่นพาแม่ไปหาหมอในเป็นหยังโรงพยาบาลอนามัยอยู่ใกล้ๆนี่แม่อันบ้านธาตุน้อยนี่แม่ลูกหลา พาแม่ไปเนี่ยเป็นอย่างที่เจ้าที่ว่าจะได้แพ่งสีลูกหลา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต